รางวัลเลขหกโต เลขที่ออกได้แก่ หมายเลข ศูนย์ สาม สี่ หก หก สอง ศูนย์ สาม สี่ หก หก สอง เลขห้าโตได้แก่หมายเลข สาม สี่ หก หก สอง สาม สี่ หก หก สอง เลขสี่โตได้แก่หมายเลข สี่ หก หก สอง สี่ หก หก สอง เลขสามโตได้แก่หมายเลข หก หก สอง หก หก สอง เลขสองโตได้แก่หมายเลข หก สอง หก สอง เลขหนึ่งตัวท้ายได้แก่หมายเลขสอง หมายเลขสอง ผลการออกเลขรางวัลเลขหกโตก็ได้ออกมาสำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปแมนจะได้สืบต่อทำการออกเลขรางวัลสลากพัฒนาห้าทับสี่สิบห้า ขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้ออกมาประจำหน้าที่อยู่อุปกรณ์ออกเลขรางวัล